มีน้องคนหนึ่งบอกว่าเอามาฟันจริงได้ไหมฮะต้องบอกว่าฟันจริงแตกหักแน่นอนครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพลาสติกนะ ถ้าฟันค่อยๆอ่ะแบบเนี้ย ได้แต่ถ้าฟันแบบว่าออกแรงฟันกะเอาตาย โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยอ่ะไม่ได้นะ ถ้าฟันกระทบเบาๆได้ ฟันเหมือนเล่นแบบว่ากะจังหวะกันอ่ะฮะเชะฮะโช ฮะชะ อย่างนี้ได้แต่ถ้าฟันแบบปากปากปากแตกพังครับดาบไฟควัน7สีนะครับวิธีการเล่นนะมันเล่นได้หลายแบบเช่นเราออกแบบท่าในการชักนะสมมุติเราอยากได้สีขาวแล้วชักออกมามีควันเราต้องเปิดตัวดาบก่อนนะฮะจากนั้นเราเก็บดาบให้ดังเสียง นะครับเมื่อดาบเกิดการกระทบเนี่ยเซ็นเซอร์เขาจะจับแล้วควันจะออกแล้วเสียงจะมานี่นะฮะ แบบเนี้ย นี่ฮะเดี๋ยวเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้7สีแบบนี้ กระทบปุ๊บไม่ว่าจะกระทบแบบไหนแหละถ้ามันสั่นสะเทือนเมื่อไหร่เซ็นเซอร์มันจับได้ควันจะออกแล้วเสียงจะมา แบบนี้นะครับ ซึ่งมันสนุกมากเลยนะ เนี่ยแล้วตรงนี้มีหินเหล็กไฟนะครับเวลาเรากด จะเกิดประกายไฟตลอดเวลาในชุดนะครับเขาจะให้ที่ชาร์จไปนะครับเป็นสายชาร์จ Type C นะครับแล้วก็ตัวที่เติมน้ำนะครับซึ่งเติมอยู่ที่ท้ายดาบเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดควันนะถ้าน้ำหมดจะไม่มีควันก็แค่เอาน้ำมาเติมนะครับแล้วส่วนหินเหล็กไฟตรงนี้ ให้ไปถึง5อันนะครับเพราะฉะนั้น กดเล่นไปเลยมันๆนะถึงหมด5อันนี้ก็สามารถสั่งซื้อในออนไลน์ได้นะฮะ นี่แบบนี้เลยนะฮะซึ่งเราสามารถ ออกแบบท่าชักดาบเท่ๆได้ แบบนี้นะฮะเราดีไซน์ได้เลยว่าเราจะชักแบบไหนนะ แบบนี้นะฮะ แล้วใครมีความสามารถในการแบบว่าควงดาบนะครับมีท่ามีทาง มันจะสนุกนะฮะ มันต้องเป็นคนที่แบบเบียวซามูไรนิดนึงอะนะครับ โอ้โหฮัโชฮัโช เป็นการฝึกสมาธิได้นะเพราะว่าในขณะที่เราเล่นเนี่ย ต้องมีสมาธิ ในการอยู่กับดาบนะ เราก็จัดท่านะครับฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายก็ออกกำลังกายไปได้นะ โอ้โหโอ้โห เราก็จินตนาการว่ามีศัตรูอยู่นะครับเราจะฟันปุ๊บเราจะกัน ฟัน ทำยังไงให้มัน smooth อ่ะมันยากเหมือนกันนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห บอกเลยว่ามัน นี่สามารถแบบจับแบบนี้ก็ได้นะ นี่อ่ะ คว้านขึ้นอย่างนี้นะ คว้านแบบนี้นะโหมัน เล่นแค่นี้ยังได้เหงื่อเลยนะฮะ แก่แล้ว โอเคครับอ่ะไปเล่นกันมันๆเลยแล้วตะกร้านี้บอกเลยว่าโปรเดือดนะครับไม่เกิน400 บาทมาจัดเร็วๆ